17-18 มาเลเซียเป็นฝ่ายส่งแต่ย้อนมาเอาแล้วครับเป็นแต้มของทางฝั่ง
Japan.
ญี่ปุ่นครับ20 19-17 ครับ ใกล้จะขึ้น20แล้วครับตอนนี้ ทางฝั่งญี่ปุ่นเป็นฝ่ายส่ง
19, 17.
เจแปนเสิร์ฟลูกนี้ขึ้นไปลูกนี้ยังได้อยู่ มาเลเซียทำไงลูกนี้โอ้เอาละครับขึ้นได้แล้วครับ
Point Japan.
20แล้วครับตอนนี้อีกแต้มเดียวครับ one point ครับ one point ก็จะ
Set point
set point แล้วจะทำได้หรือเปล่า
20-17.
เจแปนเป็นฝ่ายส่ง ขึ้นไปลูกนี้แล้วก็เสิร์ฟไปลูกนี้ยังได้อยู่มาเลเซียทำไง sunback ขึ้นมาโอ้จบเกมครับในเซตแรกครับ
Point Japan.
มาเลเซียเอาชนะไปครับ
21-17.
21-17 แต้มครับ
Game. Japan side.
ในเซตแรก เปลี่ยนฝั่งครับตอนนี้ โอ้โหถือว่ามันจริงๆครับ เนี่ยครับทางฝั่งผู้เล่นมาเลเซีย
Japan line versus Japan team 21-17, 2 minutes left.
ถือว่าพลาดครับในลูกบางจังหวะครับ นี่ครับ กองเชียร์ เดี๋ยวพี่ๆเขาจะเดินทางไปสิงคโปร์อยู่ใช่ไหมพี่ ใช่ไหมเดือนหน้าใช่ไหม ครับ ผมไม่เป็นสมาชิกด้วยได้ไหม ไม่เราต้องเสียค่าใช้จ่ายเองวะ
ล้อเครื่องบินไป
แล้ว <laughs> ขอบคุณมากพี่ผมอยู่เมืองไทยดีกว่าครับสุดยอดใช่ใช่
ไทยแลนด์ทีมชาติไทยเราเชียร์ไทยแลนด์ไทยแลนด์
อิน
ที่ไหนไปที่นั่น
ครับพี่สุดยอดแล้วพี่
ปากีสถานเราก็เชียร์
ครับ โอเค
เขาจะไม่เก่งแล้วก็ให้กำลังใจเขาพอเขามาบ้านเรา
เย่
ฮอกกี้ฮอกกี้
ครับสุดยอดเลยครับนี่ครับผู้เล่นของปากีสถานนะครับปากีสถาน player in ตะกร้อทีม โอ้มันจริงๆครับมันมากๆเลย ครับเซิร์ฟเลยครับเฮ้ย นี่ครับ โอ้สีสันของกองเชียร์ในวันนี้ครับ ครับร่วมแจมเลยครับร่วมแจม